คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าสมัยนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะจริงๆค่ะสิ่งที่จะทำได้กับตัวเราเองก็คือต้องทำสุขภาพของเราให้ดีทีนี้สุขภาพดีก็มาจากการที่เราต้องสร้างเองค่ะคุณผู้ชมค่ะการที่เราจะทำให้สุขภาพของเราดีนั้นเราก็ต้องหาออกซิเจนดีๆเข้าสู่ร่างกายของเราโอ้โหออกซิเจนดีๆอยู่ที่ไหนคะทะเลน้ำตกโอ้โหกว่าจะได้ไปนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าหาโอกาสยากมากๆมันจะดีกว่าไหมคะถ้าวันนี้เราสามารถสร้างอากาศบริสุทธิ์ด้วยตัวของเราเองได้รอบข้างของเราปราศจากเชื้อโรคและยังสร้างโอโซนให้กับตัวเราได้แหมมันง่ายมากเลยวันนี้ค่ะเรามีเจ้าตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งวันนี้เรามีคนที่จะมาให้ความรู้กับเราและเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องสนใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะขอต้อนรับนะคะคุณกมลชาติสือเจริญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอ
ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ป๊อปแล้วกันนะฮะ
อนุญาต
ครับยินดีครับ
นะทำไมรู้ว่าชื่อพี่ป๊อป
อ้าวก็เคยมาแล้วก็เราเคยพูดคุยกันแล้วทีนี้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไงเพราะว่า
อ้า ว
ใช่
อะไร
ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ขายดีมากๆคน
ว้า
ใช่
สนใจกันเยอะก็เลยต้องเชิญกันมาอีกรอบ
ว
ใช
นึง
ค่รับ
ใช่พี่ป๊อปค่ะต้องบอกว่าตัวนี้นี่ตอบโจทย์มากๆเลย
ใช่ครับ
ใครที่ได้ใช้ไปแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงสั่งซื้อซ้ำกันอีกคะอืม
เรียกได้ว่าคือถ้าคนที่ได้สัมผัสนะครับอย่างคุณมิ้นเมื่อรอบที่แล้วที่ได้บอก
ครับ
ใช่
ไปคือว่าพอไปใช้รู้สึกได้ถึงความแตกต่าง
อืม โอ้โหนอนหลับสบาย
อืม
หลับสบายนะครับ
มากอ่ะอืม
แล้วก็เรื่องอาการภูมิแพ้ก็
ดี
ดีขึ้น
ทุเลาลงใช่ครับดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราใครได้ทดลองใช้อย่างที่บอกครับก็คือว่าจะเห็นความแตกต่าง
ขึ้น ใช่
แล้วก็จะติดเจ้าเครื่องตัวนี้ไปตลอดเวลาเลย
ใช่
อืม
ใช่มินทราบมาว่านะคะหลายคนที่สั่งซื้อไปแล้วเนี่ยตอนช่วงแรกๆที่เราเอามาเนี่ยนะคะคือหลายคนสั่งซื้อไปหนึ่งเครื่องแปลกมากออกอากาศทุกครั้งสั่งอีก
ครับ ใช่
เออ
เพราะว่าก็มอบให้กับคนในครอบครัวคนอื่นๆได้
อ๋
นั่นแหละครับประเด็นเลยนะ
ไงถูกไหม
อค่ะ
ครับแล้วอย่างช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเปิดเทอมแบบเต็มรูปแบบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างคนที่แบบใส่ใจสุขภาพของลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็ให้เขาไป
ให้เด็กพกไป
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่มเติมจากแมส
ให้เด็กห้อย
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างที่เวลาใส่แมสเนี่ยอาจจะมีการ
อ๋อ
เขาเรียกว่าจะมีจับสัมผัส
จับสัมผัส
อืม
แล้วว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือก็ติดมือเรามา
อืม
อ่ะ
เช็ดต่างๆนะครับ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะนอกจากเราจะสามารถฆ่าเชื้อโรครอบตัวของเราได้ในรัศมี1เมตรแล้วนะคะเรายังแบ่งปันนะคะ การฆ่าเชื้อโรคเนี่ยนะคะให้กับลูกหลานของเราได้ถึงว่าหลายคนซื้อแล้วซื้อซ้ำอีกนะคะยังสร้างนะคะโอโซนให้เราได้เพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายเราได้ด้วยนะคะที่สำคัญวันนี้ขอคุณป๊อปมาแล้วค่ะนะคะว่าขอส่วนลดเหมือนเดิมได้ไหมคุณป๊อปเดี๋ยวขอจัดโปรโมชั่นก่อนได้ไหม
ใช่ อืม
ได้เลยครับ
ได้นะเพราะคราวที่แล้วคุณผู้ชมโทรไม่ทัน
วันนี้จัดมาเป็นไงครับบ้างครับ
ก็ เข้าใจแล้วว่าไม่แฟนรายการถึงมาซื้อซ้ำอีก
ค่ะ
อืม
เพราะว่ารอช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้แหละ
ใช่
ครับ
<laughs> นะเพราะว่าจากราคาเต็ม
งั้นจัด ค่ะ
3,900 บาทนะที่เรา
อืม
อ๋อ
ขายกันอยู่ในช่วงปกติ
ค่ะ
ครับ
สำหรับแฟนรายการนี้พิเศษเลย
อืม
เหลือ 1,900 บาทเหมือนเดิม
โอ้ก็ลดเต็มๆ2,000น่ะ
โอ้โห
ลดเต็มๆเลยครับ 2,000 เลย
นะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ใครที่สนใจโทรตั้งแต่ต้นรายการเลยละกันนะคะเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเราไปบอกโปรเดี๋ยวโทรไม่ทันกันอีกนะคะนยศขาเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะ
ติดต่อได้เลยนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็สแกน QR Code ง่ายที่สุดคือสแกน
ใช่ค่ะ
QR Code แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์จดไว้ก่อนเลยนะฮะกับ 0853458833 ครับ แล้วก็ 085 345 8844 2 เบอร์นี้
ค่ะ
ถ้าโทรไม่ติดไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าหน้าที่โทรกลับไป แต่ง่ายที่สุดสแกน
อืม
QR Code และสั่งจองกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ใช่แล้วนะคะอ่ะโทรกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาชมรายการของเราในตอนนี้อาจจะสงสัยนะคะว่าเครื่องจิ๋วเครื่องนี้มันทำอะไรได้ทำไมคนถึงต้องสั่งซื้อซ้ำ
ครับ หุย
ทำไมขายดี
ถูกต้องปัญหาเกี่ยวกับมลพิษปัจจุบันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆ เราได้จำลองไหมคุณผู้ชมดูแล้วนี่เลยข้างหน้าตอนนี้
ค่ะ อุ๊ยอะไรควันขโมงขนาดนี้
เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องผลิตควันก่อน อันนี้คือเป็นการจำลองควันถูกไหมครับเหมือนฝุ่น
ใช่ครับ
PM 2.5
เหมือนที่เราเจอกันอยู่ทุกๆเช้าครับที่เราอาจจะคิดว่าหมอกแต่จริงๆแล้วมันคือควัน
ครับผม
เฮ้ย
มันคือควันพิษยิ่งคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็อย่างของในบ้านเราก็คือในกรุงเทพ
อืม
เชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างภาคใต้ก็หาดใหญ่เงี้ยก็มี
ค่ะ
อ๋อครับ
ปัญหามลพิษกันหมดแล้ว
โอ้เยอะ
PM 2.5 ควันรถเขม่านะคะ
ครับ
การเผาต่างๆนานา
ต่างๆมาก
ใช
เยอะแยะมาก่มายแม้กระทั่งเรื่องของควันไฟป่าต่างๆนานาก็เกิดขึ้นตั้งเยอะ
ใช่ภาคเกษตรกรรมก็มีนะครับในส่วนของควันพิษนะครับ
แล้วฝุ่นพวกนี้มันส่งผลร้ายต่อร่างกายเรามากเลยนะ
คือหลายๆคน
มากครับ
มาก มันไป
เนาะ
มากอย่าง
เกาะติดที่ปอดไง
ใช่
อืม
ทำให้เราหายใจติดขัดมากยิ่งขึ้นด้วยคือหลายคนอย่างที่พี่ป๊อปบอก
อืม
ครับ
คือไม่ใช่หมอกนะเป็นควัน
อืม
เป็นควันพิษครับ
เป็นควันอย่านึกว่าเป็นเพลงหมอกจางๆและควันไม่ใช่นะ
<laughs> ใช่
อันนี้เราเลยจำลองมาให้ดูว่าตัวนี้เอง
อ่ะ
AIREPURE Carry ก็สามารถที่จะจัดการตัวนี้ได้เหมือนกันเ
ใช่
ค่ะ
ดี๋ยว test ให้ดูเลยไหมฮะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูนะครับว่า
เอาตัวนี้เลยเนาะ
เจ้าตัว Carry Pure Carry ตัวเนี้ยตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
มีประสิทธิภาพขนาดไหนเดี๋ยวใช้เครื่องของคุณยศเลย
อ่า
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยติด
ตัวนี้เลยที่
ใช่
มาเลยเดี๋ยวเราเปิดปุ๊
เรา test อยู่
บไฟขึ้นนี่คือเครื่องทำงานแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
เดี๋ยวให้คุณป๊อปเปิด
อ่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่านี่คืออุปกรณ์ตัวช่วยที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆค่ะไม่แปลกค่ะที่เขาซื้อแล้วซื้อซ้ำนะคะคือตัวนี้นอกจากนะคะจะช่วยสร้างโอโซนให้เราได้อากาศออกซิเจนดีๆเพิ่มมากขึ้นในร่างกายเราแล้วเนี่ยยังช่วยจับฝุ่นควันไม่ว่าจะเป็น
ปั๊บ นี่
PM 2.5 การเผาไหม้นะคะควันรถต่างๆได้จริงคุณผู้ชมค่ะเครื่องนี้เนี่ยนะคะกำลังผลิตควันนะคะขณะที่ควันเนี่ยเต็มกรอบเลย
ใช่
และเมื่อกี้น้องยศเนี่ยกับคุณป๊อปเนี่ยใส่นะคะ AIREPURE Carry ลงไปดูนะคะว่าเขาจะดูดควันได้จริงหรือเปล่า
ครับ ใช่
ใช่ในขณะนี้เดี๋ยวเราพูดสรรพคุณอื่นๆกันต่อดีกว่าให้เครื่องเขาทำงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาโชว์กันอีกทีนึง
ได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเรา3คนจะไม่มีการแตะเครื่องนี้อีกเพื่อจะได้ให้เห็นประสิทธิภาพจริงๆของการทำงานของเขานะครับ
ไม่แตะ ค่ะนะคะทำงานยังไงคะพี่ป๊อป
ใช่ครับ อย่างในตัวนี้นะครับนอกจากจะกำจัดฝุ่นและควันแล้วนะครับยังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะเพราะว่าเจ้าเครื่องเล็กๆตัวนี้นะครับมีในส่วนของเทคโนโลยีทั้ง2แบบด้วยกันก็คือ1
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ในการปล่อยไอออนประจุลบออกมาไอออน
อืม
โอ้
ประจุลบเนี่ยจะปล่อยออกมานะจำนวนมหาศาลด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ถึงแบบว่า6ล้านลูกบาศก์เซน
อืม
ปล่อยออกมาเนี่ยในบริเวณรัศมีเหมือนที่คุณมิ้นบอก 1เมตรรอบตัวเรา
1 เมตร รอบตัวเรา
ครับ
นะครับมันจะทำหน้าที่ดักจับฝุ่นครับขึ้นไปจับฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ
ไอประจุลบอะนะคะไปจับ
ใช่ครับให้ตกลงมา
ปุ๊บหล่นปั๊บ
ใช่พอตกลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เชื้อโรคก็จะมีในเรื่องของโอโซนเข้ามาช่วย
ครับ
ฆ่าเชื้อโรคได้อีก
อ๋อจัดการต่ออีก
ใช่แต่พูดได้ว่าได้ครบจบในเครื่องเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ปราศจากเชื้อโรคด้วย
อ๋อ
แน่นอนพอบอกว่ามีการปล่อยประจุไอออนลบต่างๆนานาหลายคนกังวล
ครับ
มีผลต่อร่างกายไหม
มีผลต่อร่างกายหรือเปล่านะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีไอออนเนี่ยครับก็คือมี มานานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เพิ่งมีในเครื่องนี้แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีสภาพเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นเครื่องใหญ่ๆอยู่ในเครื่องฟอกอากาศตามบ้านเรา
ค่ะ อืม อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
หรือในปัจจุบัน air condition นะครับที่ก็จะมีเทคโนโลยีในการฟอกอากาศได้ด้วย
ตัวใหญ่ๆเลย ครับผม
อืม
แต่ปัจจุบันเราสามารถพกอากาศบริสุทธิ์ไปได้กับเราทุกที่เลย
นั่นหมายความ
เหลือตัวเท่านี้เอง
นั่นหมายความว่า AIREPURE CARRY เนี่ยเป็นเครื่องฟอกอากาศในตัว
ใช่ครับ
เป็นเครื่องดักจับฝุ่นในตัว
ใช่
อืม
แล้วก็เป็นเครื่องสร้างโอโซนในตัว
โอโซนด้วย
อืม
แล้วก็ดักจับพวกฝุ่นควันในตัว
ใช่ครับ
โอ้สี่ฟังก์ชันเลย
ครบเลย
แล้วมาตรฐานนะคะ
เชื้อโรคก็จัดการได้
จัดการเชื้อโรคได้โดยรอบถึงบอกไงครับว่าถ้าสมมติเราใส่ให้ลูกหลานใส่ไปนะครับเราก็มั่นใจได้อีกชั้นหนึ่ง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าเราจะเรียกว่าให้เขาไปในสถานที่ไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย
ครับผม
อืม
มันก็จะมีในส่วนของตัวปกป้องเชื้อโรคอยู่กับตัวเขา
เนี่ยเหมือนมีคน
มีบาเรีย
ตลอดเวลา
กางร่มให้เรารัศมี1 เมตรด้านบนรัศมี 1 เมตรด้านหน้าด้าน
ใช่ครับ
คือรอบตัวเลย
ข้าง
รอบตัวเลย
ว้า อย่างนี้เลย
รอบตัวเลยคือเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ปกครองมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ ใช่เพิ่มไปอีกหนึ่ง step เลยหนึ่งชั้นเลย
อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เห็นบอกว่าเครื่องตัวเล็กขนาดนี้โดยปกติแล้วคุณป๊อปบอกว่า ฟังก์ชันต่างๆนานามันจะอยู่ในเครื่องใหญ่ๆ
อ่ะ
ครับ
ที่ต้องเสียบปลั๊กอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วเงี้ยเครื่องเล็กๆขนาดนี้สามารถใช้ได้นานแค่ไหนฮะ
ค่ะ
อันนี้คือจุดเด่นที่สำคัญของเครื่องตัวนี้เลยนะครับ เพราะคือว่า
ค่ะ
ปกติครับอุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าการที่เราต้องมาคอยหาปลั๊กเสียบมา
ครับ โหต้อง
เสียบชาร์จ
อะไรตลอดเวลาใช่เวลาออกนอกบ้านที่อย่างมือถือเราเนี่ยถ้าเรา
ชาร์จบ่อย
ค่ะ
แบตหมดเนี่ยเราก็กระวนกระวายใจแล้ว
ๆโอ้โหไม่ได้เลย
อืม
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราใส่ออกไปหรือเราให้ลูกหลานใส่ไปแล้ว
อืม
แบตจะหมดไหม
ลูกหลาน แบตจะหมดไหม
อืม
เออ
ไม่ต้องกังวลเลยชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะอยู่ได้มากกว่า10วัน
ค่ะ โอ้โ
โอ้โห
นะครับอยู่ได้มากกว่า10วัน
ห อ่า
บางท่านใช้ได้ถึง14วัน
ค่ะ
อืม
ในการต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับ
เออขออนุญาตบอกคุณป๊อปได้ไหมคะ
ครับ
ตั้งแต่ได้ไปวันนั้นยังไม่เคยชาร์จเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมครับ
จริง
ยังไม่เคยชาร์จซ้ำอ่ะ
อยู่นานจริงๆครับ
แต่นี้คือต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยบาง
จริง
ใช่
คนใช้แค่กลางคืนอาจจะได้มากกว่า14วัน
ใช่
ๆค่ะ
ด้วย
มากกว่าครับ
อืม
ถ้าเปิดทั้งวันอาจจะได้10วันถึง14วันก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
การใช้งานของแต่ละคนเพราะฉะนั้น
ใช่10ถึง 14วันนี่คือเปิดตลอดทั้งวันนะครับ
โ
อืม
แต่ถ้าแบบว่าอย่างคุณมิ้นใช้ที่
ห
นอน
ห้องนอนใช่ไหมครับ
สายมินใช้ห้องนอนใช้ในรถ
ครับ
อ่าครับ
เพราะว่าอย่างบางทีชุดทำงานบางชุดมันห้อยไม่ได้
อืม
อ่า
เราก็เสียบไว้ข้างในเออ
ก็เหน็บไว้ก็เหน็บไว้
ใช่ครับ
ได้เปิดบ้างปิดบ้าง
โอเคอันนั้นก็จะใช้เกินถึงว่าไม่เคยชาร์จเลย
อัน มินได้เกิน ใช่คือคุณผู้ชมค่ะถ้าได้ไปครั้งแรกเลยนะชาร์จประมาณสักนานหน่อย7-8 ชั่วโมง
ถ้าเอาไปเบื้องต้นนะครับประมาณ7-8ชั่วโมง
แกะกล่องครั้งแรกปุ๊บคุณชาร์จ7-8 ชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้เลยคุณจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้อยู่ได้ประมาณ 10-14 วัน
ครับ
หลังจากนั้นชาร์จครั้งที่2เนี่ยชาร์จประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่
ใช่
อืม
ยังไม่ได้เคยชาร์จเลยครั้งที่2อ่ะ
ยังไม่เคยชาร์จจริงๆไม่เคยชาร์จเหมือนกัน
โอ้โห อยู่นานมาก
เอาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยก็คือเพิ่งชาร์จไปแค่2-3ครั้งเองมั้ง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับคือน้อยน้อยครั้งมาก
อ๋อ
คือใช้
ค่ะ
จริงๆลืม
งานได้แบบยาวนานมากๆจริงๆ
ลืมเลยครับ
อืมนะ
ลืมเลยอ่ะถ้าไม่มีสัญญาณเตือนว่าแบตหมดก็คงไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
คงไม่รู้จริง
ใช้งานง่ายมากนะคะคุณผู้ชมค่ะเขามีปุ่มเปิดปิดแค่นี้ค่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมงานบอกว่านะคะคนโทรมาค่อนข้างเยอะค่ะคุณป๊อป
ๆใช่
ใช่ใช่เห็นแล้วครับ
ค่ะ ขยายเวลาให้เรารับโปรนี้อีกนิดได้ไหมคะ
ได้เลยครับก็เขาเรียกว่า
ย้ำ
เราจำกัดอยู่ที่ 50สายนะครับ
50 สาย
อืม
ก็
เพิ่มให้อีกนิดได้ไหมคะ
<laughs> อันนี้ เดี๋ยวก็ต้องดูทาง รายการเนาะ
คุณป๊อปอย่ามาขำแห้งๆ
<laughs> นะครับเพราะว่าจริงๆ
เอางี้
เพิ่มให้เราหน่อย
ก็คือโปรโมชั่นหนักจริงๆนะสำหรับรายการโดยเฉพาะเลย
ใช่ เอาเป็นว่าใครที่สนใจรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกันก่อนได้เลย
ลดเยอะ
ครับผม
อาจจะได้มากกว่า50สายด้วยตื้อๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็ให้เขาจะใจอ่อน
เนี่ย เราอะ
โอ้โหอ้อนกันผ่านรายการสดอย่างนี้เลยโอ้โห
<laughs>
นะคะ
ตื้อๆกันหน่อย
คุณผู้ชมค่ะใกล้เต็ม50สายแล้วค่ะทีมงานแจ้งมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครเร็วใครได้ละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะอ้อนคุณป๊อปให้ว่าเดี๋ยวจะให้เกิน50สายหรือเปล่าเพราะว่าเขาลดเยอะค่ะลดถึง
ครับ อืม
2,000 บาทเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ปกติแล้วราคาเต็มเครื่องนี้นะคะคุณจะได้อุปกรณ์ทั้งเซตไปมีกล่องมีคู่มือมีสายคล้องนะคะแล้วก็มีตัวเครื่องให้มีสาย
สายชาร์จ
ใช่
ชาร์จอีกนะคะทั้งเซตเนี่ยคุณได้ไปเลยปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่ช่วงโปรเนี้ยคุณจะซื้อราคา 3,900
ครับ
แต่เฉพาะรายการ 5 เช้าเมาส์ใหญ่คุณป๊อปลดให้ 2,000 บาทค่ะ
อืม
เหลือ 1,900 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบโทรมาค่ะเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะโทรได้ที่
ใช่
085-345-8833 นะคะ 085-345-8844 ค่ะ
อืม
หรือจะเร็วอีกหนึ่งช่องทางก็สแกน QR Code หน้าจอได้
ใช่แล้ว
ส่งฟรีไหมอ่ะคุณป๊อป
ส่งฟรี
ส่ง
ไอ้
ด้วยครับ
ฟรี
ย่าส่งฟรี
ส่งฟรีด้วย
ฟรีทั่วประเทศเลย
ด้วย
ทั่วประเทศเลย
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสั่งจองกันไว้ก่อนได้เลยเพราะว่าการใช้จริงเนี่ยคือเราสองคนได้มีโอกาสใช้จริงๆแล้วโดยเฉพาะพี่มิ้นเองเนี่ยคือเปิดหัวนอนทุกวัน
ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วก็ในรถทุกวันด้วย
ไม่ได้เปิดหัวนอนค่ะเปิดนี่เลยแทบจะจ่อแก้มเลยอะ
นะฮะ จ่อไว้เลยเพื่อให้มัน
อยากหลับง่าย
อยากหลับง่าย
เป็นไงบ้างพอเป็นไงพอไปใช้แล้วเป็นไงบ้าง
คือจะบอกว่าตอนแรกอะคือเราไม่ได้แนะนำในรายการใช่ไหมว่าสามารถเอาไปเปิดตอนกลางคืนได้
ครับ
ครับ
แต่เนี่ยคิดเอง
ลองไงลองเทส
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมินเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะเวลาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก่อนที่จะใช้
ครับ
AIREPURE CARRY นะคือตื่นมาตอนเช้าปุ๊บจะคันลูกตาตัวเองและบางวันเนี่ยเบ้าตาจะดำเลยบางวันนะน้ำมูกจะไหล
อืม ครับ
และบางวันขับรถมาจามเพราะว่ารถนี่คือแน่นมากเป็นสปอร์ตหนึ่งที่นั่งของเยอะมากในรถ
อืม คือที่ไม่ใช่ได้นั่งได้ที่เดียวเพราะของเยอะ
ใช่แล้วก็เป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องหมานอนด้วยกันทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราแพ้ฝุ่นหรือแพ้ขนสัตว์แต่เราก็อยู่กับมันทุกวัน
ครับ อืม อืม อ่ะพอเปิดใช้เป็นไงบ้าง
พอเราไปเปิดใช้นะคุณผู้ชมคืออยู่ในรถมิ้นก็เปิดในรถใช่ไหมคะพอตอนนอนมิ้นก็เปิดค่ะเพราะว่านอกจากเราจะได้สายคล้องไปแล้วเรายังจะได้อันนี้เขาเรียกว่า
มีขาตั้งด้วย
มีขาตั้งให้มิ้นเปิดขาตั้งอย่างนี้นะคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็เปิดปุ่มเปิดให้มันเป็นไฟสีเขียวใช่ไหมแล้วก็ตั้งอ่ะให้ตัวช่องเนี่ยที่เขาจะปล่อยเอาโอโซนออกมาหรือว่าเครื่องที่ดักจับฝุ่นตรงเนี้ยไอ้รูตรงเนี้ยพุ่งมาที่หน้าแล้วหลับคุณผู้ชมเชื่อป่ะหลับลึกมากอ่ะอัน
ขาตั้งด้วย
อืม
นี้ส่วนตัวมิ้นคือแบบเฮ้ยหลับลึกเพราะปกติตอนกลางคืนต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำแต่อันนี้คือหลับยาวแล้วหลับยาวไม่เท่าไหร่นะตื่นเช้ามาเฮ้ยไม่คันอะงงมากเลยคุณป๊อป
อืม
ใช่ใช่
รู้สึกหายใจโล่งขึ้นด้วยคล่องขึ้นด้วย
คือ ตอนคืนอะนอนแบบเหมือนสูดลมหายใจได้สุดปอดอะแล้วเราตื่นเช้ามาน้ำตามันไม่ไหลนะแล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมันไม่มีอาการคันน้ำมูกไหลอะ
อืม ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่รู้
เพราะว่ามัน
ว่าคิดไปเองหรือเปล่า
สิ่งที่ทำให้เราเกิดอาการภูมิแพ้เนี่ยมันมาจากฝุ่นแล้วก็
ครับ
อ๋อ
มลพิษรอบตัวเราเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะไปช่วยดักจับหมดเลย
ค่ะ
อืม
ทำให้เราแบบว่าไม่รู้สึกมีอาการภูมิแพ้ไม่คันตาไม่มีน้ำมูก
เพราะว่าฝุ่นไม่ได้เข้าไปในสู่ร่างกายไงก็เลยไม่มี
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อาการเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคือ
ใช่
ค่ะ
นี่คือประสิทธิภาพของเขาในการที่จะจับฝุ่นต่างๆอ่ะทีเนี้ยเรามาดูเครื่องนี้
ใช่
อ้อ
หลังจากที่เมื่อกี้เราเทสกันไปเรากลับมาดูกันบ้าง
เกือบลืม ค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมสังเกต
โอ้
ไม่มีฝุ่นอยู่ในกล่องใบนี้แล้ว
ไม่มีฝุ่นและควัน
และที่สำคัญคือเราไม่ได้ การเปิดเครื่องอื่นช่วยในการที่จะดักจับฝุ่นนะเป็นประสิทธิภาพของ
ไม่มี
AIREPURE CARRY ล้วนๆ
โอ
เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูเลยอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้โชว์เลยนี่
้ ค่ะ นะย้ำคุณผู้ชมนะคะว่า AIREPURE CARRY เนี่ยสามารถดักจับฝุ่น PM 2.5 ได้
ไม่มี เคลียร์เคลียร์
ดักจับควันนะคะที่เป็นควันพิษต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นควันรถควัน การเผาป่าการเผาไหม้ต่างๆที่คุณกังวลอยู่สามารถดักจับพวกเกสรดอกไม้นะคะขนสัตว์เหมือนที่มินแพ้อยู่นะคะหรือว่าฝุ่นในรถหรือว่าฝุ่นรอบตัวเราในรัศมี1
ใช่
เมตรได้และที่สำคัญนะคะเขายังปล่อยโอโซน
โอโซน
ใช่
ซึ่งโอโซนตัวนี้เป็นอากาศบริสุทธิ์ที่เราสามารถสูดดมได้แล้วไปเพิ่มออกซิเจนในร่างกายเราทำให้เรานอนหลับสบาย
ให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้น
เฟรชชี่ได้นะคะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
จริง
จริงครับ
เพิ่มสายให้หนูหน่อยได้ไหมพี่ป๊อป
ตื้อตื้อ
ตื้อกันอย่างนี้ ก็คือต้องได้แล้ว
ยังไม่หมดเวลาเลยค่ะ
ยังไม่หมดเวลาเนาะจนกว่าหมดเวลาใช่ไหมฮะ
โอเคนะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งดีกว่านะครับพูดมาขนาดนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะได้มากอยู่แล้ว
ค่ะ อยากได้
ครับ
นะคะ
ก็คือโปรโมชั่นของตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับก็คือจากราคาเต็มนะครับ 3,900 บาท
ค่ะ
เราก็ยังยืนยันว่าเรายังจะลดให้อยู่ที่ 1,900 บาทเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
ใช้แล้วลดไปเลยทันที 2,000 บาท
สำหรับแฟนรายการนี้เท่านั้น
นี่นะคะคุณผู้ชมย้ำเบอร์โทรให้นะคะ
ครับ
0853458833 ค่ะ 0853458844 ค่ะหรือสแกน QR Code หน้าจอก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็รีบโทรมานะคะคุณผู้ชมเพราะคุณป๊อปนี่คือบอกว่าจริงๆแกให้50สายค่ะแต่คนโทรมาเกิน50สาย
ใช่ก็ตื้อๆหน่อยเดี๋ยวก็ได้บอก
นะคะ
ครับ
แล้ว
เพราะว่าอะไรไหม
เหมือนจะมีสัญญาณสั่นอยู่ครับสงสัยจะแบบว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยสงสัยแบบทางบริษัทคงจะแบบว่าเตือนมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วใช่ไหม
เอาเป็นว่าใครที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับเราก็นำมาฝากกันแล้ว
ค่ะ
ในเครื่องเดียวจบครบทุกฟังก์ชันขนาดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆกับราคาโปรโมชั่นที่เราจัดให้ในเช้าวันนี้นั่นเองนะครับใครที่สนใจสั่งจองกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ